ราศีไหนที่ดวงจะเฮงต้อนรับเดือนมีนาคม 2564 ราศีไหนการงานจะรุ่ง การเงินจะรอด ความรักจะหวานชื่น ตลอดเดือนมีนาคม อันดับ
3
อันดับ
3
ราศี
กุม
ราศี
กุม
สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึง 15 มีนาคม การงานมีเกณฑ์มั่นคง รุ่งโรจน์รุ่งเรือง ตลอดเดือน ส่วนการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่จะมีเงินเพิ่มมากขึ้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดี Nice ความรักกินเด็กไปเลยจ้า มีโอกาสได้คู่ที่มีอายุน้อยกว่า คนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะสมปรารถนาได้ ส่วนจะใช่หรือไม่ใช่ คุณเป็นคนตัดสินใจเอาเอง ขอจบการทำนายราศีกุมเพียงเท่านี้ อันดับที่ 2 ราศีธนู สำหรับใครที่เกิดในวันที่ 16 ธันวาคม จนถึง 15 มกราคม การงานในเดือนนี้คุณอาจจะต้องสู้ในเรื่องงานเยอะหน่อย สำหรับใครที่กำลังหางาน ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานในช่วงนี้ ส่วนเรื่องการเงิน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากงาน แต่ก็จะหมดไปอย่างรวดเร็ว จงระมัดระวังเรื่องการใช้เงินให้มากไว้ ความรักคนโสดจะมีคนเข้ามาสนใจคุณ แต่อาจจะไม่ตรงสเปค ก็ตัดสินใจเอาจ้า ส่วนคนมีคู่นั้น ความรักจะราบรื่น แต่ก็ระวังเรื่องการไม่มีเวลาให้กัน อันดับที่ 1 ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 15 มิถุนายน ในเรื่องของการงาน ความสำเร็จจะเกิดจากความซื่อสัตย์สุจริตในการทำงาน ความตั้งใจในการทำงาน แล้วก็ผลที่ตอบได้จะคุ้มค่าเหนื่อยอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องของการเงิน การเงินในเดือนนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการเงินอยู่แล้ว และโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ เป็นผลมาจากความตั้งใจและความพยายามทั้งสิ้น ส่วนเรื่องของความรัก คนโสดนะโสดดีอยู่แล้ว ส่วนคนมีคู่ คนมีคู่ก็ดีอยู่ ดีอยู่อ่ะที่แปลว่าดี Nice สำหรับวันนี้ก็ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้ ดีไม่ดี แม่นไม่แม่น ดูเอาเอง สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ